ดูเหมือนได้เหนื่อย
ไม่จะมีใครลุกก่อนไหม เดี๋ยวเราไปห้องวีกัน
คืออะไรวะห้องวี เฮ้ยเฮ้ยไอเดือ เดี๋ยวนะ
ครับพ่อ
แปลกว่ะ เดี๋ยวเราไปห้องวีกันเอ๊ะกูคิดดีไม่ได้หรือมันเป็นยังไงวะ
ห้องไหน
เดี๋ยวไปห้องวีกันคือไงวะ
เตียงพังไปหนึ่งเหรอ
ห้องวี
อุ้ยเตียงพังไปหนึ่งคืออะไรอะครับ คืออะไรอะเมื่อกี้คุณบอกผู้บอกไปห้องวีสักพักคุณหมอคนหนึ่งเข้ามาบอกเตียงพังไปหนึ่ง
ไม่ใช่
ไอ้หมองมึงกระหน่ำหมอเหรอ ไอ้หมองกระหน่ำหมอ เตียง
หายแล้วครับคุณหมอ
หมอหายแล้วครับ
ไอ้หมองไอ้เวร
หมอหายแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วไอ้บอกกระหน่ำหมอเตียงพังเลยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
หมอหายแล้ว3 คน
สักครู่นะคะ
ใจเย็นดิเขากำลังซ่อมเตียงอยู่
พี่ได้นอนไหมคะ
หายแล้วค่ะ
มาเติมมาเติม
ไม่น่าพอนะ
มาเติม
คนไข้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วชูมือนะคะ
ครับดีแล้วครับไม่มีหลุยส์วิตตองครับมีแต่นี่ก้อนโต
นั่นแน่
ถอดหน้ากากแล้วนะครับ
คนที่เตียง3หน่อยเนาะ
ผมหายแล้วครับคุณหมอ
มึงยังไม่ได้นอนไอ้เวร
ใช่
หม่องซอยเตียงสุด
อนุญาตหยิบมาหนึ่งคน
อุ้ยใช้คำว่าหยิบเลยเหรอคะเนี่ย
เหมือนขยะยังไงไม่รู้
พี่แบ๊กข้างหลัง
หายแล้วค่ะ
หมอครับเรียบร้อยครับ
หายแล้วค่ะ
หายด้วยครับ
ซ้ายมือ
มาม่า
คุณหมอมาดูหนูได้ไหมคะ
มาเป็นอะไรอ่ะ
นั่นสิ
สวัสดีค่ะคุณไม้เอกมีแกงไหมคะ
ไม่มีพี่ค่ะ
สวัสดีครับ
หนูไปหามาม่ากับป๊าป๊าที่วังนาแล้วเขาก็บอกว่าคุณตำรวจเขาบอกว่าป๊าป๊ากับมาม่ามาโรงพยาบาลกันหมดเลย
เกิดโศกนาฏกรรม
คนลงหวัดดีค่ะป๊าป๊า
เตียงนี้ปะวะ ใช่เลยเตียงนี้แน่นอน เตียงพังเนี่ย
สวัสดีครับพี่เนีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูให้
เตียงนี้แน่เลยเนี่ย เนี่ยเครื่องมือก็อยู่ตรงนี้ใช่เลย
ป๊าป๊า
ไอ้บอง
ว่า
มาคุยหน้าโรงพยาบาลดีกว่า
ชัวร์เตียงเนี้ยร้อยทั้งร้อย เฮีย
เจ้านายทำไมต้องรุนแรงขนาดนั้นนะ
อะไรพี่
แรงกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกแม่ง ชิบหายเก็บกดแน่เลย
มันใจกล้าเก่งเหลือเกิน
ไอ้บอกแม่งเก็บกดแน่เลยตรงเนี้ย นั่น
คนไหนดีขึ้นแล้วชูมือนะคะ ค่ะ
ไอ้เหี้ย หม่องกระหน่ำหมอ หม่องแม่งกระหน่ำหมอ อย่าบอกใครนะ ยันไว้ไปหน่อย ไอ้ เชี่ยว สลีป
เป็นพี่พี่ไม่ยอมนะเค้กจริงๆอ่ะ
ว่าไอเนี้ย
มานี่ดิ เนี่ยเห็นเตียงนี้ป่ะ
เห็น
เออนะไอ้หม่องกระหน่ำหมอเตียงนี้พังเลย เชื่อซอยซะ หม่องกระหน่ำหมออะเตียงพังเลย
หมอ
ดูดิถังเครื่องมืออยู่
ก้อน
หม่องเล่นเตียงซุดเลยอะแม่
ผมเสียอะไรผมเสียอะไร
ไม่รู้ชมพูชมพูวะ
แต่นี่ผมสีชมพูเหรอ
ใช่
หม่องจะเอาทุกสีเลยหรือเปล่าพี่หาดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้หม่องมันกระหน่ำหมอเตียงพังเลย ชิบหาย
หม่องกระหน่ำหมอ
เครื่องในหมอเป็นไงมั่งก็ไม่รู้ชิบหาย
นั่นน่ะดิหมอเดินได้หรือเปล่าฮะน่ะ นี่ต้องถูกหู ชอบมาก
จริง
The wrong guy.
แบบเวอร์มาก
ที่ไหน
เฮ้ยเขาห้ามทำร้ายร่างกายโรงพยาบาลพวกเองทำอะไรกันเนี่ย ฮะ
เฉยๆแล้วหนูโดนผีต่อย
ฮะ
เมื่อกี้หนูโดนผีต่อย
It's on, chump. โดนอีกแน่
หรือหนูต้องไปยืนตรงนี้วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยได้ยินเสียงผี
Dick.
ต้องผลักใครวะ เฮ้ยมันผลักผมวะ
Dipshit.
เฮ้ยมันผลักผมเว้ย เฮ้ยนะฮะฮะฮะ อุ้ยอุ้ยเอาดิได้ดิได้ดิได้เลยเอา กูว่าเอากูว่าเอา เอากูว่าเฮ้ยหลบดิหลบก่อนหลบก่อน
Scum.
ไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่นี่ หลบดีหลบไปก่อน มาดิสัตว์มาดิ
Shit.
มาดิ
Dick.
มาดิ อุ้ยอุ้ย
Dipshit.
ไอ้สัตว์อยู่ๆก็ต่อยกูอะไรของกูวะ เฮ้ยหลบไปออกไปก่อนโยกกับผีอยู่
Balls.
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
แม่งต่อยกูอยู่แม่งต่อยกูอยู่แม่งต่อยกูอยู่แม่งต่อยกู
หนูโดน
ตรงนี้
ไปเบิกรถอ่ะ
แถวนี้แถวนี้
พี่ต้องถือไม้ เอาไม้ควานตีเลย
Damn.
นี่แล้วโดนโดนโดนไอ้สัตว์ โดนโดนโดนเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาไปออกไปโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเชี่ย
ออกไปก่อนมึงออกไปก่อนมึงออกไปก่อน
พี่มันต่อยมันแรงพี่เนี่ยอยู่มันแรงพี่เนี่ยอยู่
วันนั้นพี่ป๊อปก็โดนพี่ป๊อปก็โดนเหมือนกัน
มาดิสัตว์มาดิมาดิ มามาดิ มาดิ มามาดิ
ป๊อปก็โดนวันนั้นน่ะ
อุ้ย
อุ้ยโดนโดนพี่โดน พี่ถือปากฉลามพี่แทงมัน
นี่ไงเล่า ไงเล่าไอ้สัตว์ไงเล่า ลุกไม่ไหมมามามาดีกเหรอดีกเหรอดีดีกเหรอ ดี ดีดี ดีดีกเหรอดีดีกเหรอ มาสัตว์มา มานี่มามามาตรงนี้มาตรงนี้นี่ มาให้แม่งผีกูร่วม
ป๊อปก็โดนพี่ ระวัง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 
Dipshit.
ตายไอ้เหี้ยตายตายแล้วตายตายตายเลยตายเลย
เ
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยยังอยู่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 อยู่เราไปเราไปเราไป เราไป
เออสวยพี่
มีปะวะ
นิ่ง
Dick.
รอยังอีกเหี้ย
โหดกับผี
ไม่น่าตาย
น่าจะตายละเรียบร้อย เจอกูเข้าไปสัตว์เนียฆ่าผี
ขึ้นมาขึ้นมา
เนียมือปราบผี
หมอเนีย อูหน้ามือที่หมายอูกูนั่นเลย
อ้าว
6 คนเต็ม
อ่ะไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ไปคำมาโชว์
อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
เสียไปด้วย
ไปครับ
นี่อะไรอ่ะ
ผีแม่งต้องโดนกูขี้สัตว์
อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างเล็กน้อยนะฮะ